โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่อยู่ทางสิบเอ็ดนาฬิกาในไร่ เขาน่าจะ standby ที่ดื่มปะ
เอ้ยมาแล้วออกมา
มาแล้วทางเขาเด๋อ
โอ้
แล้วฟ้าขายอันละพันมีคนซื้อปะ
โอ้โห แล้วมีขายให้เพื่อนมะเพื่อนว่าจะห่วงบูดิไอ้บูปิ้นอ่ะ
ขายอันละพันนะ
นี่ไม่ขายให้เพื่อนเหรอ
เออ
ซาบซึ้งมาก ซาบซึ้งจนน้ำตาไหลอ่ะ
นอนรอก่อนแล้วกัน
จริง มันจะครึ่งแล้วนี่สี่นาทีน่าจะมาเนี่ย
ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ค่ะยินดีต้อนรับวัยรุ่นน้ำนะคะ มาแล้ว
มาแล้ว
แป๊บนึงนะเพื่อนโอ้ย ยังไม่ปัดก่อนเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนขับรถบืนน่าจะชนก่อนอ่ะ ก่อนน่าจะรถอ่ะ
มาดีนะ
จริง ตอนนี้เรา standby อยู่ที่กี่นาฬิกา
สิบเอ็ดหันหน้าเข้าบ้านเขาเราอยู่ที่สิบเอ็ดนาฬิกา
สิบเอ็ดนาฬิกาวาเลนไทน์เลยใช่ไหม
ยายายา
มึงจะลงทำไมไป
อาวุธไงพร้อมสู้ เอ้าเราเรา
เส้นบุกรวมไหน
เพื่อนเพื่อนอยู่หน้าบ้านหมดแล้วว่ะ
ใช่เหรอกวินพกก่อมาสามสิบอะคิดว่าน่าจะใช้หมดเพราะว่า
ลุงรวมหน้าบ้านเขาเลยนะ
พี่แป๊ดเราต้องรีบออกจากตรงเนี้ยก่อนที่เอ็กซ์มันจะแบบมากกว่านี้เอาจริง
พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็
รวมบ้านเขาเลย บอกในดังหน่อย
ที่เธอมาทำเรานี้ไป
รีบเคลียร์รีบเคลียร์เล่นเร็วเล่นเกมเร็ว
ได้เลยเหรอพี่วง
เธอไม่ส่งมา
รีบเคลียร์เลย
ให้เธอ
เอ้าทำไมไม่มีวงอ่ะ
รอรอวงขึ้นแล้ววางระเบิด
ชาวติ้งด้วยไม่ได้ยินนะ
รอวงขึ้นแล้ววางระเบิดรอวงขึ้นก่อนรอวงขึ้นก่อนแล้ววางระเบิด
เอาเฮ้ย
เร็วจังอ่ะ
เอาวงยังไม่ขึ้นเลยใครระเบิดบ้านเขาอ่ะ
เออวงไม่มีว่ะ
ไม่เอาบอกเขาให้เขาซ่อมประตู บอกให้เขาซ่อมประตูก่อนบอกเขาซ่อมประตูไปบอกไปบอกเขาซ่อมประตู
เดี๋ยวก็แม่งให้เขาไม่ให้
วงยังไม่มา
ไม่ได้
เข้าเข้า
วงยังไม่มาเลย
บอกเขาบอกถ้าเกิดเขาอยู่ในบ่อยเขามาซ่อมประตูไปบ่อยเขามาซ่อมประตู
แต่ว่าเขาบอกว่านี่สีขาว
มันเล่นได้เลยพี่ข้อความขึ้นอ่ะ
ข้อความขึ้นเล่นได้เลย
ขึ้นขึ้นเล่นได้เลยครับ
โอเคโอเค
มันได้เลยปะ
เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย ตามเข้ามา
มึงต้องกองอย่าอย่าเขาอยู่ข้างในนะสองคน
เขาอยู่นิดเดียวสี่คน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 เล่นเลยเล่นเลย
แย่งกันเล่นนะ
อยากคนสองคนสองคนมีแค่มัน
เขาอยู่ในบ้าน
มีมีมีระเบิดไหม มีระเบิดปะ
ดักดักทางเข้าประตูละระเบิด
เขาไม่ล็อกอะมาลีมาลี
เขาไม่ได้ล็อกเขาไม่ได้ล็อก
เกลไม่เกลเข้าหรอมันต้องเข้าไม่เกล
เกลออกมาไม่เกลออกมา
ตุกกี้ครับ
ไม่เห็นตัวเขาอะ
ซ่อมซ่อมประตูก่อนซ่อมประตูก่อนเพราะว่าวงยังไม่ขึ้นซ่อมประตูก่อนดีกว่าไหม
กิ้งเล่นได้พี่
เล่นได้เล่นได้ ได้ ได้
เขาบอกอยู่ว่าสีแดงขึ้นเล่นได้เลย
โอเคโอเค
บ้านอีกนะ
ใจเย็นใจเย็น มา
เราไม่เราไม่แปะระเบิดเหรอ
เอาเลยเหรอ
เข้าไหม เข้าไหมคนเดียว
ไม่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 มันจะปิดประตูตีแมวไง
แล้วเราก็สองคนไง
มันออกไม่ได้นะ
เออว่ะเราเราโฟกัส airdrop ดีกว่า
เราออกไม่ได้นะเราออกไม่ได้นะเข้าไปอ่ะ
ใครจะเก็บอ่ะ
มันต้องรอระเบิดรอก่อนรอก่อน
สายฟ้าเก็บนะ
สายฟ้าเก็บเลยสายฟ้า
อย่ายืนบนกล่อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
สายฟ้าสายฟ้ารอเก็บนะมึงมึงมีมึงมึงมีปากหลาม
อย่านั่งห้ามนั่งด้วย
ไม่ไม่นั่งไว้นั่งไว้ยังเก็บไม่ได้เลย
แต่จะเก็บไปยืนเก็บงอๆ
ไม่บอกไว้ห้ามนั่ง ห้ามยืนบนกล่อง
แล้วเขาจะฝนตกทำไมอ่ะเกียวเกียวเกียว
ฮะ
ใครเข้าไปบ้าน่ะ
ใครเข้าไปอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันโดนล็อกเดี๋ยวมันโดนล็อกมาแล้วมาแล้วบอสอะไรบอส สองคนก่อนสองคน
ไม่เป็นไรมันระเบิดทางนู้นละ
ประตูล็อกลงไป ไปได้แล้ว
ล็อกตอนนี้
เข้าเข้าบ้านไปนะ
อย่าแย่งกัน
ก็ในฝั่ง
ย่อย่อย่อเย็นเย็นเย็น
เคลียร์ไหมครับ
ไม่หมดแล้วหมดแล้วมั้ง
ระเบิดก่อนมึงจะออกไง
ฝั่งนู้น
แนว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 เนี่ย
คนทีละคนไม่ต้องเยอะปล่อยมิดเล่น
ออกเลย
มิดเล่น
สองคนไม่ดีออกเอง
ตายแล้วล่ะ
อย่าอย่าปิ้นออกเอ้ยพี่เล่นไปไอ้ซัมไม่ต้องเข้า
พี่เล่นพี่เล่น
ตายแล้วตายแล้ว มีอีกเพื่อนอ่ะ
ไป standby บ้านบ้างไหม
ไปบ้านเลย
สั่งสั่งอยู่สั่งอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มีคน
มีวออยู่ มีมีลุงพี่ทิมสั่งอยู่ใช่
โอเค
ประตูนี้ระเบิดไปแล้วข้างบนเหรอ
ขึ้นไปดิขึ้นไปทำอะไรกันนะ โหไม่มีใครแล้วข้างบนอ่ะ
ลงมาลงมา
ใครระเบิดประตูอะไรอ่ะ
ใครเก็บอยู่
ยังไม่เก็บยังไม่ถึงเวลาเก็บ
คนเจ็บอย่าแคนนะ
ได้เวลาจุ่ม
พี่คิง พี่คิง
มันมีเขาอยู่ชั้นสองคนนึงอ่ะ
ใจเย็นมือก่อนนะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยวไปเคลียร์ในบ้านให้
ตามวัดไปคนสองคนดิ
ตามเรามาคนคนสองคน
ไปดิไปดิ
ไปไปไปซ้ายหน่อยไปซ้ายหน่อยเกียว
อยู่ ฝั่งนู้นอยู่ฝั่ง
เกียวไปซ้ายไปซ้าย
กูว่าเต็งว่ะไม่ไง
เขามีสอง
ไม่ต้องเล่นกันเยอะไม่ต้องเล่นกันเยอะ
สวยมากสวยมากสวยมากนี่
เขามีสามคน
เขาล้มเขาล้มเขาล้ม
มาเล่นหน่อย
เขาล้มเขาล้มรอล็อกใหม่กับวิ่ง
อุ้ยเกียวตายว่ะอ๋ออะไรวะ เอาไม่ไปกดกินอาหารไอ้สัตว์
ไม่ต้องแย่งกันเยอะพอแล้วพอแล้วออกมาออกมา อย่าแย่งกันเยอะสายฟ้าหลบเลย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันไม่มีใครชุบเกียวอ่ะ
สนเก็บเลย
แม่ไปกดกินอาหารเฉย
พี่บัสออกพี่บัสออกเลย
ไอ้สัก
นั่นไงบอกแล้วมันเยอะ
เกียวอยู่ข้างนอกอ่ะ
ช่วยกูด้วยกูอยู่หน้าต่าง
อย่าอยู่เยอะอย่าอยู่เยอะ
เกียวอยู่ข้างนอก
ไอ้ ทีมหน้าต่างวิ่งออกไปหามึงแล้วอ่ะ
เกลหนูต้องโดดลงอ่ะ ได้ปะ
เก็บเก็บไป
ออกไปได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวไล่เอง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 
มันกระทุ่มเนาะ
เอาไงอ่ะ
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
มิเกลหนูกระโดดเลยมิเกล
เฮ้ยมาชั้นสอง
มาชั้นสองเพื่อนบอก
ตรงกล่องตรงกล่องระวังตรงกล่องระวัง
ออกไปข้างนอกแล้ว
อยู่ระเบียง
ชั้นสองระเบียงมาช่วยดิชั้นสองระเบียง
หกสิบแล้วอะไรปะเดี๋ยว
บ้านเขาเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ดสิบแล้ว
ฝั่งนู้นเท่าไหร่ฝั่งนู้นเท่าไหร่
เดินเข้ามา
อย่าแย่งกันเล่น
ออกไปมา
แล้วน่ะ
พี่เต้เปลี่ยนเปลี่ยนหน่อย
อ่า
เล่นสองคน
เกลเกลเกล
เขาตายเหรอ
ตายตายแล้วตายแล้ว
นี่นะครับ
เราเราลงข้างล่างเลยก็ได้ให้เขาเปลี่ยนจุด
แต่ถ้าเขาจะแทงกูว่าโดนกูก่อน
เกลอยู่ชั้นบนสุดเลย
ใช่อ่ะ
เราแทงกับใครไม่รู้คนนะ
โกงไม่ได้
ออกมาก็ได้
บอกบอกว่าบอกเลยว่ามันจะเสร็จแล้วไม่ต้อง
เก้าสิบเก้าสิบ
มันจะเสร็จแล้ว
เล่นเหรอเขาควักอาวุธเขาควักอาวุธ
โดดลงไปดีกว่าน่ะ
โดดไปเลยเกล
กลับไปบ้านเรากลับตรงนี้กลับไปบ้านเราห้าคนดิเร็ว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 กลับไปบ้านเราหน่อยกลับไปบ้านเรา
ห้าคนห้าคน
กำลังไป
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
จะเสร็จยัง
เสร็จยังเสร็จถ้าเสร็จแล้วถอนเลยถ้าเสร็จแล้วก็ถอนเลย
เก็บไปเลย
ไปดิไปดิมีรถใครว่างปะ
มีรถอ่ะ
ไอ้ควิน
รถใครว่างปะคิดหรือว่างวิน
ไม่ไม่ไม่ได้เอารถมา
ห้าคนห้าคนเขาบอกห้าคนเองนะ
ไปเลยไปเลยมันได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์กลับไปเลย
ลงมา
เพื่อนเก็บเสร็จแล้วใช่ไหม
ใครไม่มีรถ
แล้ววงมันหายแล้ว แต่บ้านเราวงก็หายแล้วนะ
วงไม่ขึ้นหรือเปล่า
มันต้องขึ้นดิเพื่อนก็เก็บเราอ่ะ
อ่ะแล้วเพื่อนดูเพื่อนดูบ้านคนอื่นวงขึ้นปะ
ขึ้นดิเพื่อน
แต่บ้านเราวงไม่มีแล้วแปลว่าเขาเราเก็บได้แล้ว
ใช่เราเก็บได้แล้ว
อันนี้โทรศัพท์ใครอ่ะ
อะไรนะ
โทรศัพท์ใครอ่ะอ๋อโทรศัพท์เกียวนี่หว่านี่โทรศัพท์ข้างนอกเฮ้ย สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่วางไว้ในล็อกเกอร์เลยค่ะ แล้วพี่บอกว่าวางไว้ B ไหน โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวลงไปเอา ค่ะ ขอบคุณค่ะ B สาม B สาม B สาม อุ้ยนั่นคนปะ อุ้ย ไม่ยังขับไม่เห็นบ้างเหรอ เขาขับผิดทางอ่ะ เขาขับผิดเลนอ่ะ คนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่วัยรุ่นโดนบ่อย